วันนี้นะครับมาอยู่กันใน Circus Tower Defense นะครับ เสียงแปลกไปใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ ตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อวานแล้วนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปเมื่อวานนี้ก็น่าจะทราบแล้วนะครับ คือเสียงผมหายไปไหนไม่รู้นะครับ <laughs> คือมันดีขึ้นแล้วแต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อาจจะมีเสียงแปลกไปบ้าง แล้วก็ไม่สามารถพูดแบบดัง ๆ ได้นะครับ ถ้าเกิดพูดเสียงดังขึ้น volume ของผมเพิ่มขึ้นเนี่ย เสียงมันจะหายไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้องอยู่ในระดับนี้โทนนี้ประมาณนี้ตลอดนะครับ สวัสดีเพื่อนอ้อตัวนี้ตัวนี้ที่อยู่ในหน้าปกนะครับ เจ้า Void Rabbit นะฮะ โอ้เชิญเพื่อนร้อยคนถึงจะได้รับฟรี หรือไม่ก็ซื้อ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux ร้อยคนเลยเหรอ และเพื่อนต้องอยู่ในเกมอย่างน้อย สามสิบ นาทีถึงจะนับเป็นการเชิญหนึ่งครั้ง <laughs> มันจะมีคนทำได้ไหมเนี่ย ตัวนี้อยู่ในอัปเดตใหม่ที่หน้าปกนะครับ ถึงแม้ว่าเสียงหายนั้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หายไปด้วยก็คือ Robux นะครับ มันหายไปประจำเลยนะครับ Robux เนี่ย รับมาแล้วนะครับ Void Rabbit Mythic ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณตัวเองครับ อ๋อ เจ้าตัวนี้ ถ้าสู้ชนะ wave ที่ หนึ่งร้อย รับฟรีไปนะครับ น้องหมา น้องหมาถ้าซื้อ หนึ่งพัน Robux อ่ะ น้องหมามา น้องหมามา อันนี้คือสู้ใน Dark Room มีโอกาส drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือซื้อเลยอีกแล้ว สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux เอาเอามา อันนี้เหมือนจะเป็น Legendary อันนี้จากโดรนใช่ไหม คนละเรื่องกัน ผสมกับ Pomni ด้วย โอเค ห้า unit Pomni Golden เป็นตัวเริ่ม carry ช่วงแรกนะครับ อันนี้ unit ฟาร์มเงิน Mythic ตัวใหม่ Void Rabbit damage สองพัน ไป หมื่น cooldown ศูนย์จุดเจ็ด ไป ศูนย์จุดหนึ่ง ระยะ ยี่สิบห้า ไป ห้าสิบ วางได้ สิบ ตัว ส่วนเจ้าโดรน Jester นะครับ เป็น เอ โอ อี Legendary นะครับ damage หนึ่งร้อยห้าสิบ ไป สองพัน cooldown หนึ่งวิไป ศูนย์จุดสาม วิ ระยะ สิบ ไป ยี่สิบห้า ระยะไม่ไกล วางได้ ยี่สิบ ตัว ส่วนน้องหมาเป็น Mythic damage สามร้อย ไป สองพันหกร้อย cooldown หนึ่งวิไป ศูนย์จุดสอง วิ ระยะ ยี่สิบ ไป ห้าสิบ ระยะไกลอยู่ วางได้ สิบห้า ตัว ครั้งที่แล้วรู้สึกว่าจะเล่นในโหมด โหมดยากสุดไม่ผ่าน อันนี้อะไรอีกเนี่ย อันนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ่ะ ด่าน Winter ดีกว่าครับ สว่างหน่อย อ๋อ เป็นอีเวนต์คริสต์มาสอีเวนต์ไม่มีให้เลือกความยาก โอเคมา Pomni ก่อน Golden Pomni แล้วก็ตัวฟาร์มเงิน วางไว้ตรงนี้ไกลๆเลย คือโหมดยากมันเล่นยากอยู่นะครั้งที่แล้ว เล่นไม่ผ่านนะครับ wave ที่สอง unit ฟาร์มเงินไป ดวงจันทร์นอน นอนบนพื้น Pomni ก็ carry ไปก่อน unit ฟาร์มเงินสักห้าตัวแล้วกัน โอเค แล้วก็อัปเกรดเท่าไหร่นะ อัปเกรดสองร้อยห้าสิบ โอเคครับ ได้มา หนึ่งพันสิบ อัปเกรดไป unit ฟาร์มเงิน unit ฟาร์มเงิน อัปเกรดไปครับ หนึ่งพันสามร้อย ถ้าเกิดวาง mythic วางตัวนี้ก่อนดีกว่า เจ้าโดรน อือฮึ นี่สุดเท่ ยืนเป็น T-pose ต่อเลย สองพันสอง อัปเกรด unit ฟาร์มเงินก่อน unit ฟาร์มเงิน Unit ฟาร์มเงินไปไปไป โอเคครับ เริ่มมีหลุดมาแล้ว โอ้โห <laughs> โจมตีด้วย T-pose เป็น เอ โอ อี ใช่ไหมโอ้เฮ้ยหลุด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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ Pomni Pomni โอ้ยเงินไม่พอ skip ก่อน Pomni Pomni เร็ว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 อัปเกรดอัปเกรดโอ้ยไม่ทันอยู่ๆก็ยากขึ้นเจ้ากระต่ายเป็นไงนี่ mythic วงกว้างมาก damage สองพัน cooldown ศูนย์จุดเจ็ด วิระยะ ยี่สิบห้า นะครับมีน้องหมามาเลือด สองหมื่นสามพัน เดินมาอย่างช้าๆโอเคมาเลยโอ้เท่มาก เจ้ากระต่ายร่าง Void ไหวไหมตัวเดียววงกว้างอยู่นะ มีเวลาอยู่คลิกไม่ค่อยโดนอ่ะ ได้ฮะโอเค เรียบร้อย อัพ unit ฟาร์มเงินก่อน พันสอง พันสอง เจ็ดร้อยห้าสิบ พันสองอีกตัวหนึ่งโอเคครับ อันนี้เหมือนไม่ค่อย work เลยนะ เอ โอ อี damage ไม่ค่อยแรง เบามากเลย damage หนึ่งร้อยห้าสิบเองตัวนี้โอเคครับอัปเกรด mythic ไปพันหนึ่ง damage สี่พันนะครับ cooldown ศูนย์จุดห้า วิเร็วขึ้นกว่าเดิมอัปเกรด unit ฟาร์มเงินต่อ สองพัน เอ๊ะเดี๋ยวนะอัปเกรดอีกขั้นหนึ่งลด damage cooldown เท่าเดิม ลดระยะหรือจะอัปเกรดเพื่ออะไรอ่ะถ้าอย่างนั้นหรือว่าเป็นการอัปเกรดเพื่อลดก่อนแล้วก็ไปเพิ่มอีกขั้นหนึ่งอย่างนั้นเหรอ อ่ะลองดูหกร้อยโอ้จริงด้วยครับมีอย่างนี้ด้วย เพื่อมาเพิ่มที่ขั้นนี้อ่ะแล้วก็ขั้นนี้อีกทีหนึ่งเต็มฮะ damage สองพัน cooldown ศูนย์จุดสาม ระยะ ยี่สิบห้า นะครับเริ่มใช้งานได้แต่เป็น T-pose ไม่มีแอนิเมชันอะไรทั้งนั้น <laughs> T-pose เอ โอ อี สองพัน สี่พัน หกพัน damage หนึ่งหมื่น cooldown ศูนย์จุดหนึ่ง วิระยะ ห้าสิบ ครับโอ้โห damage หมื่นหนึ่งเลยนะ ศูนย์จุดหนึ่ง วิด้วย คือ ดี พี เอส เยอะมากๆตัวนี้อ่ะแล้วน้องหมาล่ะน้องหมา น้องหมา mythic เหมือนกัน damage สองพันหกร้อย นะครับ cooldown ศูนย์จุดสอง ระยะ ห้าสิบ ระยะไกลเอามาวางข้างหน้าอีกตัวหนึ่งตรงนี้ วางไปเลย อัปเกรดให้เต็ม โอ้ผมว่า โอ พี มากๆ โอ พี แบบโกงเลยอะตัวนี้ โอ้โห ผมว่า โอ พี มากเลยนะ คือมันโกงมากๆอะตัวนี้ อ่ะวางมาให้เต็มเลยตรงนี้ wave ที่ยี่สิบสองนะครับ ยังไม่มีใครหลุดมาเลยฮะ รอดูจะมี wave ยากไหม ยี่สิบสามแล้ว เงินเหลือเฟือครับ อัปเกรดให้เต็มให้หมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้า สิบ สิบตัวโอเค วางได้สิบตัวเต็มแล้วแต่ตัวอื่นวางเพิ่มได้ เจ้าโดรนอย่างนี้ โดรน Pomni วางไว้ข้างหน้าเลย โอเคครับรอหน้าประตูเลยฮะเฝ้าตรงนี้เลย ใครจะมาก็มา เจอกันหน่อย wave หลังๆอาจจะยากก็ได้ รอดูก่อน สี่สิบหก wave นะครับก็ยังอยู่ที่หน้าประตูยังไม่มีใครหลุดมาเลยนะครับ คือมัน โอ พี มากๆอ่ะเพราะว่าศัตรูเลือดหลักหมื่นก็จริงนะครับแต่ว่าอันนี้คือ damage หมื่นหนึ่ง cooldown ศูนย์จุดหนึ่ง วิ ศูนย์จุดหนึ่ง วินี่คือมันน้อยกว่าหนึ่งวินะ นั่นหมายความว่าในหนึ่งวิเนี่ยทำ damage ได้เยอะมากๆนะครับ คือไม่มีใครรอดอ่ะ โอ พี มากๆ เงินใช้ไม่หมดอ่ะ สามแสน หมดยัง เคลียร์แล้ว โอ้ยังไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ย มันนานเกินไปนะ <laughs> มีกี่ wave เนี่ย มันยากขึ้น มันยากขึ้น ศัตรูเก่งขึ้น อาจจะร้อย wave อือฮึ ว่าจะไปลองในโหมดยาก คงไม่ต้องไปแล้วนะฮะ เราดูตรงนี้ดีกว่า ถึงร้อยไหม ผมว่าวางเพิ่มดีกว่า วางหน้าประตูให้หมดไปเลย อือฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ใช้ไปให้หมด วาง unit ได้เยอะมากครับแบบนี้ wave ที่เจ็ดสิบสาม ยังไม่หมด หนึ่งร้อยชัวร์ เงินหกแสนกว่าแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เท่าไหร่เนี่ย ล้านหรือแสน โอ้โห บทจะยากก็ยากขึ้นเฉยเลย เนี่ยฮะ มาแล้วครับบอส เอาละทีนี้ควรจะเปลี่ยนไปวางข้างหลังดีไหมตรงนี้ หรือว่าไม่ต้อง อ่าวางเพิ่มดีกว่า วางเพิ่ม วางโดรนเพิ่ม วางได้เยอะมากๆ คือ limit ก็คือเต็มจำนวนของตัวนั้นที่วางได้ใช่ไหม มันมีบอกอยู่ว่าตัวนี้วางได้กี่ตัว วางได้กี่ตัวนะฮะ น่าจะตามนั้น โอ้อันนี้เท่าไหร่ โอ้โหโอ้โหเฮ้ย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 โอ้บทจะยากก็ยากขึ้นเฉยเลยอะน่าจะห้าล้าน <laughs> ไม่ไม่น่าโวยวายเลย เสียงหาย โอเคแต่ผ่านอยู่ โอ้โห บทจะมาก็มาเฉย เนี่ยครับ อยู่ๆก็ยากขึ้นซะงั้น ซะงั้น หลุดมาตัวหนึ่ง What โอ้โห balance อยู่ไหนในเกมนี้ โอ้ยดีที่รอด โอเค ถ้าอย่างนั้นน้องหมา น้องหมามา น้องหมา น้องหมา เปลี่ยนที่ครับ เปลี่ยนที่ครับ วางเล่นไม่ได้แล้วครับ วางเน้นพื้นที่เลยคราวนี้ อัปเกรดให้เต็ม อันนี้เปลี่ยนด้วย เปลี่ยนที่ยืน แทรกไปอีก กินพื้นที่เยอะที่สุดนะฮะ ครบทุกตัว เลเวลเต็ม วางไม่ได้แล้วฮะตอนนี้ ผมว่ามันแปลกๆนะ เวลาศัตรูเดินคือบางทีมันหลุดมาไกลเกินอ่ะ เป็นเพราะว่าเดินเร็วมากเหรอ หรือยังไง โอเคครับ เริ่มมาแล้วครับ ตัวยากๆ อันนี้ อันนี้มาไกล อันนี้มาไกล อันนี้มาเร็ว ขวางได้ไหม <laughs> ผลักให้หยุดก่อน อืมฮึมฮึมฮึมเฮ้ยเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ โอ้ยไปเร็วมาก โอเค <laughs> ไม่ให้ไป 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 <laughs> วาง Glitch Moon ได้ไหมตรงนี้ ขวางทางหน่อย อืม เฮ้ย ขวางได้อยู่ ขวางได้อยู่ เก้าสิบเก้านานมากครับ ไม่หนึ่งร้อยสักที นี่ผมติดนะฮะ ดูว่าจะเป็นยังไง อือฮึอือฮึ จะเดินได้ไหม จะเดินได้ไหม หนึ่งร้อยแล้ว โอเค อย่างกับ Endless เลยเนี่ย เดินมาเลยครับ เดินมาเลยครับ เดินมาเลย เดินมาเลย อือฮะ wave ที่หนึ่งร้อยทำไมศัตรูง่ายจัง เดินมาเลย ผ่านได้ไหมตรงนี้ ผ่านได้ไหม ไม่รู้ เขาเลือดหมดก่อน อย่าบอกนะ โอ้โห หนึ่งร้อยหนึ่งหมด Endless หรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่มันอีเวนต์นะ ผมรอดู wave ร้อยห้าแล้วกัน เพราะว่าบอสจะมา ดูว่าเขาเดินผ่านได้หรือเปล่า อยากรู้ นี่มาแล้วมาแล้ว ขวางได้ไหม ขวาง <laughs> ขวางได้ครับ เออ มาเลย อันนี้คือ reward เหรอ อ๋อ นี่ไงได้ตัวนี้มา ที่เราซื้อไปเมื่อกี้ มันเหมือน Endless คล้ายๆ Endless รับเป็นรางวัล wave ที่หนึ่งร้อย อ่า นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ขวาง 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 <laughs> เออทะลุมา ทะลุ แต่เดินยากอยู่ เดินยากอยู่ มีเวลา มีเวลาครับ อือฮึถ่วงเวลาไว้ ถ่วงเวลาไว้ ดีมาก โอเค เรียบร้อย โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ